ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพระฤหัส ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนหนึ่ง ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า การที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดี ก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรจะทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าจะทำงานติดต่ออะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของเราทั้งนั้น เราจะพบกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล ซึ่งในวันนั้นเราจะทำอะไรประกอบกิจการอะไรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะไม่มีเกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากเคหสถาน ในแต่ละวันนั้นเราควรจะตรวจดูตำราของโบราณท่านได้ชี้แนะแนวทาง เพื่อให้เป็นการสว่างไสวกับตัวของเราให้เราได้รับรู้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง สีแดงถ้าหากว่าท่านจะใส่เสื้อใส่ผ้าไปเหนือไปใต้ในวันนี้ ให้มีสีแดงติดไว้บ้าง จะมีโชคมีลาภ มีอำนาจมีบารมีอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็คือเลขสาม เลขสามจะเป็นเลขที่นำโชคนำลาภนำให้ท่านนั้นได้พบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานในวันนี้ท่านจะมีงานที่ดี มีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็ง เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป และวันนี้จะมีเพื่อนร่วมรุ่นสมัยก่อนสมัยที่ท่านเรียนได้มาพบปะสังสรรค์จะมาแสดงความรู้จักกันอีกครั้งในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่เป็นของธรรมดาในช่วงนี้แต่ท่านก็มีรายรับอยู่เรื่อยๆเหมือนกับว่าเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ในเรื่องความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้ก็จะมีการจู้จี้เล็กน้อยให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจจะไม่เข้าใจกันในช่วงของวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่มีโชคมีลาภกับตัวของท่านท่านจะมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงของวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขหก ท่านทำอะไรให้มีเลขหกติดเข้าไว้ในวันนี้จะมีโชคมีลาภกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านก็จะต้องทำให้ได้ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนวันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการเข้าใจผิดหรืออาจจะมีความที่เรียกว่าไม่ความคิดเห็นไม่ตรงกันจึงทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าได้ในช่วงของวันนี้การเงินนั้นจะมีบุตรมีธิดามีลูกหลาน เอาเงินมาให้ท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีความรักความใคร่สำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ทำอะไรก็ดีมีการปรึกษากันได้พูดจาก็พูดเพราะ ในเรื่องของการงานก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ดีในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านให้มีสีขาวติดเสื้อผ้าไปบ้างท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายในช่วงวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้เลขที่เป็นมงคลในวันนี้สำหรับท่านให้ จดจำไว้ว่าเลขที่ดีนั้นก็คือเลขเก้า เลขเก้าจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ต้องใจเย็นๆท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าทำงานใจร้อนจะไม่ได้ดีอาจจะเสียงานเสียการก็เป็นไปได้ในช่วงนี้จะมีลูกน้องเข้ามาวุ่นวายอีกต่างหากให้ท่านระวังไว้ จะทำให้ท่านปวดหัวได้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ในเรื่องความรักความใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน เป็นแฟนกันยังไม่ได้ตกลงกันให้ท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภมีบุญบารมีมีวาสนาอย่างมากในช่วงวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือเลขหก เลขหกจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ระวังทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงให้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ให้ท่านระวังไว้เป็นอย่างดี จะไม่มีเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าท่านลงทุนอะไรในวันนี้จะได้รับ แต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักถ้าหากว่าอายุน้อยกว่าเรา เขาอาจจะจู้จี้บ่นนู่นบ่นนี่ จะทำให้เราหงุดหงิดได้ เพราะฉะนั้นในท่านทำใจเย็นๆไว้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ เลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขสอง เลขสองจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุน ท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลย จะเป็นงานที่ดีนำโชคนำราภมีความเจริญรุ่งเรืองและงานของท่านจะโดดเด่นอีกในช่วงของวันนี้ การเงินนั้นถือว่าท่านลงทุนอะไรไป ก็จะได้กำไรกำไรที่ดีจะมีเงินเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ สำหรับความรักความใคร่วันนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงของเย็นๆในเรื่องของการงานที่ไม่ลงตัวกันในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านประจำวันนี้ท่านจะมีโชคมีอำนาจมีวาสนา ในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านและเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขแปด เลขแปดจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ทำงานกับใครระวังจะมีการสะดุดกันได้ หรือว่าจะไม่พึงพอใจอาจจะมีการพูดจาถากถาง ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าทำงานร่วมกันในวันนี้ท่านใจเย็นๆไว้ ในเรื่องของการเงินจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็มีรายจ่ายบ่อยครั้งในวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้ก็รู้สึกว่าดีเอาอกเอาใจดีพูดจาดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์มีอำนาจอีกต่างหากในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ เลขที่เป็นมงคลกับตัวของท่านนั้นก็คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งนี้จะนำโชคนำลาภให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานดีท่านทำอะไรวันนี้จะมีคนคอยสนับสนุนถ้าหากว่าเราทำผิดพลาดก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยประคับประคองจะทำให้งานของท่านนั้นดีคล่องตัว ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายจะมีเงินใช้อยู่ไม่ขาดมือในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีพูดจาดีในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจมีวาสนาคนเกรงกลัวในช่วงของวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั้นก็คือสีชมพูสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ เลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขสี่เลขสี่จะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไร ในช่วงของวันนี้จะดีเหมาะกับการลงทุนหรือการเริ่มต้น จะมีโชคมีลาภจะขายดิบขายดีในช่วงของวันต่อๆไปอีกด้วย ในเรื่องการเงินการทองถือว่ามีเงินหลั่งไหลเข้ามาท่านไม่ขาดสาย คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดี พูดจาดีวันนี้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราในวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี